เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นับตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 ผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้ารับการรักษาได้ทุกที่ในพื้นที่นำร่อง 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด แพร่ เพชรบุรี และนราธิวาส ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน หรือแม้แต่ร้านยาใกล้บ้าน ที่ถือเป็นหน่วยบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ช่วยให้ประชาชนที่เจ็บป่วยเล็กน้อย สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายร้านยาในระบบหลักประกันสุขภาพลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อประชุมหาแนวทางในการพัฒนาขยายเครือข่ายและนวัตกรรมพร้อมทั้งติดตามการดำเนินงานของร้านยาที่เข้าร่วมในระบบบัตรทองเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาบริการในเฟสที่ 2 ซึ่งจะเริ่มในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ก็ในส่วนของสภาเภสัชกรรมนะครับ ก็เข้าร่วมโครงการนะครับ มีด้วยกัน 3 โครงการนะครับ โครงการแรกก็คือโครงการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเรื่องยาคุมกำเนิด ถุงยางอนามัย ชุดตรวจการตั้งครรภ์ยาบำรุงครรภ์นะครับ และการคัดกรองโรคที่ร้านยา ต่อมาที่ 2 ก็คือการดูแลผู้ป่วยเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการ เจ็บป่วยเล็กน้อยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกันที่โรงพยาบาล อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการรับยาใกล้บ้านนะครับ ลดความแออัดโรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นการลดงานของโรงพยาบาลลง เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงของประชาชน แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ลดระยะเวลาต่างๆ ที่มารอนะครับที่โรงพยาบาลมาที่ร้านยาแทนครับ
ผมเนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญนะ
ค่ะ
เมื่อกี้ไปลองเสียบดูปั๊บขึ้นเลยผมมีสิทธิ์รับบริการอะไรบ้างอ่ะข้าราชการบำนาญก็มารับได้ข้าราชการปัจจุบันก็มารับได้
ค่ะ ค่ะ
เขาให้เฉพาะส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะคือบัตรประชาชนใบเดียวก็รับบริการ
ค่ะ ค่ะ
ได้ทุกที่ไม่เฉพาะบัตรทอง
ค่ะ
ข้าราชการก็ได้ประกันสังคมก็ได้
ค่ะ
อันนี้มีประโยชน์มากเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยเรามากับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับเพื่อมาดูนวัตกรรมต่างๆวันนี้ที่เรามายืนอยู่เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เรียกว่าคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นเมื่อเรามาดูเราจะเห็นว่าเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในเรื่องของบริการบางอย่างที่อาจจะไม่สะดวกที่จะไปโรงพยาบาลอย่างเช่นการทำแผลการให้คำปรึกษาทางด้านสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคหรือการรักษาเบื้องต้นกลไกคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นจะเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะเข้ามาเสริมบริการของโรงพยาบาลนะลดความแออัดนอกเหนือจากร้านยาที่เราเมื่อกี้ลงไปดูเบื้องต้นมาแล้วต้องเรียนว่าทุกหน่วยเนี่ยเขามีกฎหมายของวิชาชีพเขาอยู่นะครับเป็นสภาวิชาชีพต่างๆก็ต้องคุมอย่างวันนี้เรามากับสภาเภสัชท่านก็ต้องดูคุณภาพของท่านอยู่ในนั้นก็ให้ความมั่นใจนะครับการที่เราลงมาดูเนี่ยบางครั้งสถานที่อาจจะเป็นเหมาะกับพื้นที่แต่ว่าตัวบริการเรามั่นใจว่าคุณภาพเนี่ยเพียงพอให้กับพี่น้องประชาชนโรงพยาบาลเพชรบุรีเป็นโรงพยาบาลนำร่องที่ค่อนข้างมีผลงานโดดเด่นแล้วก็ให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างดีและตัวโรงพยาบาลเองก็มีกลไกในการเชื่อมบริการที่เป็นลักษณะเครือข่ายจริงๆการนำร่องนี่อยากให้เห็นปัญหาเยอะๆเราจะได้ไปปรับปรุงนำร่องเฟส2เฟส3เดี๋ยวจะไปปรับปรุงกับทางสวรสทางสภาเภสัชกรรมต่างๆนะครับผมในอนาคตเราจะวางแผนงานวิจัยอย่างไร โดยอาจจะใช้ชุมชนเป็นตัวตั้ง และบูรณาการบริการต่างๆ เข้าไป ทั้งหมดคือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ